เอาล่ะ มาดูบรรยากาศ มาดูบรรยากาศกันดีกว่าว่าใน airport ตรงเนี้ยส่วนเนี้ยเขามีอะไรบ้าง เอาละ มาดูสิคะ มีอะไรบ้างในรูปภาพ เรามาดูในหนังสือ อ่ะมีอะไรบ้าง อันแรกก่อน มีคน How many people were there are there? มีเยอะไหม A lot, yes. You can say if you if you don't want to count the number of the people there, so you just give me a, a lot of people, many people, right? It is very easy to say that there are many people were there, okay? อ่ะทีนี้ดูมีช่อง departure ช่องอะไรช่อง departure ช่องอะไรคะ ช่องออกนะช่องออก ช่องออกเดินทางนะคะ ไปตามเนี่ยประตูนี้เลย ช่องนี้เลย ตรงนี้ newsstand คืออะไรคะ newsstand newsstand อ่า ที่ขายหนังสือ พวกหนังสือพิมพ์หนังสืออะไรต่างๆ ต่อมา อันนี้คืออะไรเอ่ย เอ ที เอ็ม เห็นไหมเขาเขียนว่า automatic cash machine เห็นไหมคะ automatic ก็คืออัตโนมัติ cash machine ก็คือเครื่องกดเงินนะคะ นี่เขาเขียนไว้ dollar ออกมาเป็นอะไรคะ อ่า เงินดอลนะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูสิคะว่าเขามีอะไรอีกตรงนี้ อ่า you see what is it? อะไรเอ่ย ตามสนามบินเนี่ยเขาจะมีตรงเนี้ยมาให้อะไรเอ่ย บอกครูหน่อยสิ ตรงช่วง arrival คืออะไรคะ ตารางตารางอะไรคะ มันจะเปลี่ยนบางทีมันมันเหมือนคล้ายๆกับจะหมุนหมุนไปใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาจะเปลี่ยนตัวเลขไปเรื่อยๆ เปลี่ยน flight เปลี่ยนตัวเลข คืออะไร arrivals คืออะไรคะ ตารางออกหรือตารางเข้า เวลาเราไปรอรับญาติตายละเราไปรอรับญาติเนี่ยเขามีสองช่องเขามีทั้ง arrivals แล้วก็ departure นักเรียนจะไปดูช่อง arrivals หรือช่อง departure เราไปรับญาติ เราชอบดูช่อง arrivals โอ้ยเที่ยวบินนี้กำลังจะมาถึงแล้วโอ้เขาก็ลงเครื่องกันแล้วมาถึงแล้วนะอะไรเงี้ยเขาจะขึ้นไว้อย่างเงี้ยใช่ไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นนั่นแหละไม่ใช่ไปดู departure เอ๊ะทำไมญาติเราไม่มาสักทีนะคะอ่าเพราะฉะนั้นไปดูช่องให้มันถูกนะเวลาไปส่งเวลาไปส่งเราก็ดูช่องอะไรคะ อ่าช่อง departure เวลาไปส่งบางคนก็ไม่ได้รอดูหรอกส่งส่งส่งตัวหายไปแล้วก็ไม่ต้องดูแล้วแต่ว่าถ้าเราไปรับคนเนี่ยเราจะดูอ่า arrivals เอ๊ะเข้ามาถึงยังนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาละ บางคนก็อาจจะไปนั่งมองเครื่องบินนะคะมองเครื่องบินมันอาจจะยากนะคะนักเรียนนะคะไม่รู้สายการบินไหนสายการบินน่ะตาลายไปหมดแล้วอ่ะโอเค ทีนี้ นักเรียนชายคะ ตรงนี้สายการบินอะไรช่วยครูดูหน่อย I want to know the name of the airlines สายการบินอะไรที่เขากำลังประกาศอยู่ เราจะค่อยๆดูกันไปนะคะนี่เสียงประกาศทำเสียงให้แบบว่าดูดูน่าสนใจหน่อยนะคะเสียงเซ็กซี่เซ็กซี่น่าสนใจอยากฟังไหมว่าเซ็กซี่แค่ไหน อ่าพอพอดูสิคะว่าเวลาเขาประกาศตามสนามบินเนี่ยเสียงเอ้ยเออตามใช่ใช่สนามบินเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นักเรียนลองอ่านสิคะสมมุติว่าเราเป็น เราเป็นผู้ประกาศเงี้ยลองอ่านสิคะเสียงหวานๆหน่อยเอา one two three หวานมากเลยค่ะนักเรียน ลองทำเสียงก็แบบว่าเอาเอาง่ายนึกไม่ออกนึกถึงเสียงในห้างอะ นึกถึงเสียงในห้าง เอาใช่ ถ้าห้างที่หัวหิน Market Village เนี่ยครูฟังทีไรครูก็ขำทุกทีเลยเพราะว่าครูฟังไม่ออก ใช่นายสมชายกรุณามาช่องอะไรเงี้ยเอ๊ะบอกดูเอ๊ะภาษาไทยหรือเปล่านะคะคือด้วยความที่ แต่ก็แต่ก็โอเคนะเป็นแบบแปลกๆอีกแบบหนึ่งถือว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ต้องจดจำนะคะไปที่ไหนเนี่ยไม่มีที่ไม่มีเหมือนที่หัวหิน Market Village อ่าโอเคมาที่นี่นะคะนักเรียนชายต่อไปเดี๋ยวครูจะให้ทำเสียง แบบนี้ทุกคนต้องประกาศได้สมมุติว่าเราต้องไปทำงานด้านนี้เงินเดือนดีๆนะเราต้องสามารถประกาศได้ เอาละพร้อมนะพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังคะ อ่ะเดี๋ยวทีนี้ต้องการไมโครโฟนเอ่อ โอเคนะคะเดี๋ยวทีนี้นักเรียนมาดูที่ โอเค Be quick.
Unit three, Arrivals and Departures. Unit three, pages eighteen and nineteen. Look and listen.
Globe Airlines Flight six two one to Istanbul is departing. Passengers on Flight seven eight zero for New York, please proceed to gate C ten to board.
เอาล่ะ I would like to hear you say it like this. อ่า พูดนะคะ One more. อีกรอบหนึ่งไหมคะ เราต้องสามารถประกาศได้นะคะ
And Departures. Unit three, pages eighteen and nineteen. Look and listen.
Globe Airlines Flight six two one to Istanbul is departing. Passengers on Flight seven eight zero for New York, please proceed to gate C ten to board.
Okay, and now you have got one minute to try to say this sentence. เอาละคะ to say this statement. เอานะคะ ลองเลยค่ะ ลองเลยอ่ะครูให้หนึ่งนาที เดี๋ยวครูจะลองดูสิคะว่าเราสามารถทำงานนี้กันได้หรือเปล่า เอาละนะ ทำกันได้หรือไม่ เอาแค่ประโยคเดียวนะพูดให้ได้ พูดให้ได้นะคะ เอาละเสียงนี้เป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้นก็ เสียงนี้เป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้นจะขึ้นต้นด้วยผู้ชายก่อนนะคะ จะเริ่มต้นด้วยผู้ชาย เอาละเอาละคะ อ่านว่าอะไรคะ Globe Airlines Globe Airlines Flight six two one to Istanbul is departing is departing. Passengers on flight seven eight zero for New York, please proceed to gate C ten to board. ทำเสียงเองค่ะ นักเรียนไม่จำเป็นต้องเหมือนเขาหรอก เราเอาสำเนียงเราเองก็ได้นะคะ ถ้านักเรียนเป็นเอ่อตายแล้วต้องฟังสิบรอบเพื่อจำสำเนียงเขาเนี่ยเดี๋ยวนักเรียนจะอ่านไม่ได้ เอาละนะคะ พร้อม นี่น่าจะมีนี่เหมาะเหมาะกับที่จะไปทำหน้าที่แบบว่าสจวตเพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นสจวตเนี่ยจะต้องทำไมคะ จะต้องหัดฝึกบทนี้ก่อนนะคะ เอาล่ะ อ่าโอเคนะคะ พร้อมอ่ะมีผู้ชายหนึ่งคน ผู้หญิงหนึ่งคนนะที่จะลองอ่ะนะคะ อ่าเดี๋ยวประภานินลองเป็นคนที่สองแล้วกันฝั่งผู้หญิงนะคะฝั่งผู้ชายอยู่ตรงนี้เอาแล้วนะคะพร้อมหรือยัง Are you ready? Yes, you need to อ่าไม่งั้นผู้หญิงก่อนประภานินก่อนเลยนะคะอ่าให้ประภานินก่อนเพื่อให้เขาสร้างความมั่นใจนะคะให้สร้างความมั่นใจให้ตัวเองก่อนทางนี้ทางนี้ก่อนค่ะเอาละพร้อมนะทำทำเสียงให้แบบมี sound effect หน่อยก็ดีนะคะเพื่อนๆช่วยกันอ่ะติ๊งต่องใครทำให้ก็ได้อ่ะโอเค one two three
Airlines Flight six two one to Istanbul is departing. Passengers on flight seven eight zero for New York, please proceed to gate C ten to board.
โอเคดีมากเอาละเอาละไม่ต้องไม่ใช่ตบมือให้เขาอย่างเดียวตาเรามั่งทีนี้เอาส่งไปให้เพื่อนส่งไปให้เพื่อนค่ะดูซิว่าจะประกาศแล้วแบบว่าผู้โดยสารเขาจะเข้าใจกันหรือเปล่านะคะเอาละมาที่นี่ไม่เป็นไรนะคะ try the best ไหนรัฐภูมิไหนรัฐภูมิโอ้จริงเปล่าจริงเปล่ารัฐภูมิรัฐภูมิไม่มีหนังสืออ่ะไม่มีหนังสือไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีหรือเปล่าคะรัฐภูมิรัฐภูมิรัฐภูมิเนี่ยครูไม่เคยเรียกสักทีนะเพราะฉะนั้นรัฐภูมิโชว์ตัวหน่อยนะคะเพื่อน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 ไว้วางใจนะคะอ่าโอเคมาเร็วเร็วเร็วอ่ะรัฐภูมิ you can do it อ่า you can make it อ่ะทุกคนตั้งใจฟังนะรัฐภูมิเคยได้ยินเสียงรัฐภูมิบ้างหรือเปล่าคะเอาละเพื่อนบอกว่าไม่เคยได้ยินจะได้ยินในวันนี้แหละตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้องงงไม่ต้องงงเดี๋ยวเสียชื่อหมดไมค์มาถึงปากแล้วอ่าอ่ะครูครูไม่ดูนะครูไม่มองหน้าจะได้ไม่เขินนะ Global ไม่เป็นไรเอาตามสไตล์เราเลย Fly uh, fly six two one to Istanbul is departing แล้วก็ passengers on flight seven eight zero from New York please proceed to gate C ten to Board โอเคเอาประมือให้เพื่อนหน่อยมันเป็นความพยายามนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ไม่ไม่ยากนะคะเพียงแต่ว่าต้องให้เวลากันหน่อยเอาล่ะทีนี้กลับมาดูงานของนักเรียนนะคะ ไม่ใช่ให้ฟังแค่นี้ เดี๋ยวเราจะมาฟังต่อกันในคราวต่อไป วันนี้เอาเป็นแค่เรียกน้ำย่อยเฉยๆ แต่งานของนักเรียนนี้ค่ะ งานของนักเรียน you need to read this conversation นะคะ There's so many conversation in on the page, right? ไหมคะ หน้า สิบแปด หน้า สิบเก้า เนี่ยมี conversation เยอะแยะเลยคำตอบที่นักเรียนต้องหาให้ก็คือ สี่คำถามต่อไปนี้อ่าสี่คำถามต่อไปนี้ดูในหนังสือนักเรียนหน้าที่ สิบเก้า เลยนะคะ ดูเลย แล้วตอนนี้เราขึ้นสไลด์เลยนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนดูที่นี่หน่อยก่อนนะคะอ้าว How many bags How many bags is the woman checking in? นี่คือไม่รู้แหละ อันนี้นักเรียนไปหาเอง Number two, why is the passenger going to Hawaii? อ่าไม่รู้ What time is the woman's plane leaving? อ่า What time is the woman's plane leaving? อันนี้ไม่รู้โอ้ยนี่แปลว่าหามาแล้วนะเนี่ย มีตอบได้ Number four, where can you catch the bus? นะคะ And number five อ่ะ number five อะไรคะ Where is flight seven eight zero going? อ่ะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ อันนี้ไปหาคำตอบทำลงในสมุดของนักเรียนนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ pair work ช่วง pair work ให้นักเรียนไปดูมาด้วยนะคะ ในช่วงที่ สอง ให้ไปเตรียมตัวมาก่อน โอเคไหมอะไหมคะ ว่านักเรียนจะพูดคุยอะไรเกี่ยวกับบทสนทนาที่เราได้อ่านไปในหัวข้อเรื่อง arrivals แล้วก็ departures สำหรับวันนี้ งานที่นักเรียนตอบคำถามไม่ต้องส่งนะคะทำแล้วเดี๋ยวเอาไว้เฉลยคราวที่แล้วสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ See you next time. See you.
Please stand up.